สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็ จะพาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ในรายการ เหรียญนั่งพานนะครับหลวงพ่อรวยนั่งพานแปดสิบแปดปีนะครับ หลวงพ่อรวยเนี่ยให้ดูชุดกรรมการเนาะมันจะได้เห็นชัดนี่นะครับ รุ่นนั่งพานแปดสิบแปดปีนะครับหลวงพ่อรวยอคุคสาโรวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองพศสองห้าหกห้านะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะของหลวงพ่อรวยนะครับเป็นงานของ พี่ป้อมสกลนะครับเป็นผู้จัดสร้างนะครับ วันนี้ผมก็มีรายการที่สิบสอง นะครับรายการที่สิบสองเนี่ยก็เป็นเนื้อ ทองแดงลมดำหน้ากากฝาบาทนะครับลุ้นต่อเก้ารอบนะครับเก้าสิบเก้าเหรียญ ลุ้นหน้ากากเงินเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ยอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าน้อยเลยนะครับนะ ก็ผมมีมานะฮะรายการที่สิบสองเนี่ยยังมาไม่หมดนะ ยังมีมา อีกประมาณสิบลุ้นนะครับประมาณสิบลุ้น ก็ส่วนที่มาถึงแล้วก็จะมีชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการ ชุดกรรมการเดี๋ยวเอาไว้แกะประมูลหน้าไลฟ์กันนะครับนะ ส่วนรายการนี้ก็ประมูลเหมือนกันนะ ส่วนใครที่จองนะครับผมก็จะส่งไปให้แล้วนะครับนะ ใครที่จองกับผมไว้ผมก็จะส่งไปให้แล้วนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาปิดด่วนกับราคาประมูลจะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับนะ บางเหรียญก็อาจจะได้ มากกว่าราคาจองนะครับบางเหรียญก็อาจจะได้ต่ำกว่าราคาปิดด่วนนะครับ อันนี้ก็ต้องอยู่กับตัวเหรียญและตัวเลขความสวยงามของเหรียญนะครับผมก็ มีหน้าที่เอามาแบ่งปันให้นะครับนะ ก็ราคา อยู่ที่พวกพี่ๆทุกท่านนะครับใครสนใจอยากจะปิดด่วนก็ทักเข้ามาได้นะครับ ทักมาสอบถามราคาได้นะครับผมมีมาน้อยนะ ผมมีมาแค่นี้นะครับนะค่อนข้างได้มาน้อยเลย นะครับ ชุดกรรมการเนี่ยผมก็มีสีเดิมๆนะสามชุดด้วยกันนะครับ สามชุดด้วยกันในชุดกรรมการเนี่ย มีทั้งหมดสี่เหรียญด้วยกันนะครับ มีรายการที่ เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดหนึ่ง เนี่ยจะเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาฟ้าหน้ากากชุบทองนะครับ รายการที่ เก้า จุดสอง เนื้อทองทิพย์ลมซาติน คุยพื้นลงยาแดงหน้ากากเงินลงยาจีวรนะครับ รายการนี้นิยมนะ เก้าจุดสอง เก้าจุดสาม เนี่ยเป็นเนื้อแบล็กโรเดียมนะครับ ส่วน เก้าจุดสี่ เนี่ยเป็นเนื้อนวะชินบัญชรนะครับ หน้ากากเงินลงยาจีวรนะครับ รายการนี้แพงมากนะครับ แค่รายการจองเนี่ยก็พันกว่านะฮะ ราคาจองก็พันกว่าแล้วนะครับนะ ชุดกรรมการก็อาจจะแพงหน่อย แต่ถ้าไม่อยากปิดเป็นชุดก็เดี๋ยวรอประมูลนะครับ เดี๋ยวผมเอามาแกะประมูลให้นะครับนะ ส่วนใครสนใจนะฮะ รายการที่ สิบสอง นี้นะครับ ก็ทักมาสอบถามราคาได้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ได้ดูสักหนึ่งเหรียญนะครับนะ อ่ะ นี้เลยนะฮะนะ แกะรุ่นนี้เลยนะครับ มาดูนะ ผมจะแกะได้หน้ากากเงินหรือเปล่านะครับนะ เขามีลุ้นหน้ากากเงินนะครับ เก้าสิบเก้า เหรียญลุ้นต่อ เก้า รอบ เก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ จำนวนการจัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญถือว่าน้อยมากนะครับนะ นี่นะครับ รายการที่ สิบสอง มาดูนะครับ มาดู อืม มองไม่เห็นนะ เดี๋ยวมาดูนะครับนะ มา มาครับ มาครับ เงินไหม เงินไหม อื้อหือ เป็นหน้ากากฝาบาทนะครับนะ อ่ะ นี่นึกว่าหน้ากากเงินนะฮะ ไม่ได้ต่อเก้ารอบนะ โอ้โห นะครับนะ อ่า นี่ครับผม เป็นเหรียญนั่งพานนะครับ หลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุดนะครับ จัดสร้างในวาระหลวงปู่อายุครบ แปดสิบแปด ปีนะครับนะ ก็ล้อพิมพ์มาจากหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ล้อพิมพ์มาจากหลวงปู่ทิมเลยนะครับนะ หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลขโค้ด สี่เก้าหก นะครับ ตอกรวยนะครับนะ มีตอกรวยอยู่ด้วยนะฮะ นี่นะครับ เนื้อทองแดง ลมดำ หน้ากากฝาบาทนะครับ นี่ ใครสนใจนะครับ ทักมาสอบถามได้มีมาน้อยนะครับนะ หรือไม่ก็รอประมูลเลยก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวน้องเอามาแบ่งปันให้นะครับ โอ้เหรียญจริงสวยนะครับนะ งานของคุณป้อมสกลนครนะครับเจาะหูห่วงโบราณแบบนี้นะครับนะ สายงานนี้นะครับ ทำออกมาได้สวยงามมากนะครับ เป็น ผู้จะสร้างเหรียญเจริญพรบนนะครับครึ่งองค์รุ่นแรกหลวงพ่อรวย เหรียญเจริญพรสอง เหรียญเสมาแปดสิบแปดปีนะครับนะหลายๆรุ่นเลยนะครับนะของหลวงพ่อรวย นิยมมากนะครับนะสำหรับพี่ป้อมสกลนะครับนะ ถ้าเป็นของหลวงพ่อพัดเนี่ยก็จะเป็นสาย พี เอส จี นะครับเขาจะนิยมสายนี้นะฮะแต่ถ้าเป็นหลวงพ่อรวยเนี่ยก็จะนิยมสายของพี่ป้อมสกลนครนะครับ นี่เป็นงานหน้ากากนะ ผมไปจองรายการที่สิบสองมาอย่างเดียวเลยนะครับนะ เพราะว่ารายการนี้เขาเป็นงานหน้ากากนะครับ ตัดกันกับตัวเหรียญ สวยงามมากนะครับนะ ผิวนี่ตึงเปี้ยเลยนะ โอ้เจาะหูห่วงโบราณแบบนี้ผมโคตรชอบเลยนะ แล้วผมก็ จองชุดกรรมการมานะครับนะ จองชุดกรรมการมาเนี่ยก็ จะเอายังไงดีจะแกะให้ดูกันเลยไหม หรือว่ายังไงดีเอ่ย อ่ะเดี๋ยวผมแกะชุดกรรมการให้ดูกันสักหนึ่งชุดนะครับนะ นี่นะครับสีเดิมๆนะครับนะ ผมยังเหลืออยู่อีก สองชุดนะครับ อืมมาดูกันฮะ ผมอยากเห็นเนื้อนวะชินบัญชรนะ น่าจะเป็นห่วงเชื่อมนะ รายการที่ เก้า จุดสี่ นะ เนื้อนวะชินบัญชรห่วงเชื่อมน่าจะใช่นะ โอ้โหทำไมกล่องแน่นจังอ่ะ อือหือ อ่ะนี่ นี่นะในหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะบรรจุทั้งหมดสี่ลุ้นด้วยกันนะฮะเขาก็จะซีลมาอีกนะ อ่ะ นี่ อันนี้ เก้าจุดสี่ เก้าจุดสาม เก้าจุดสอง เก้าจุดหนึ่ง อ่าเดี๋ยวขอเริ่มจาก เก้าจุดหนึ่ง กันก่อนเลยนะครับนะ เก้าจุดหนึ่ง ครับ มาครับผม มับเข้าให้ครับ มับเข้าให้โอ้โห เป็นเนื้ออัลปาก้า โอ้โหนะครับนะ โอ้ยสวยงามมากนะครับนะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ลงยาฟ้าหน้ากากชุบทองนะฮะจมูกโด่งๆเลยนะครับนะ โอ้โห นี่สวยงามมากนะครับนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับหลวงพ่อรวยต้องเก็บนะครับต้องเก็บนะรุ่นนี้ อย่าพลาดนะฮะมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตอกกรรมการนะครับนะตอกทั้ง ด้านซ้ายและด้านขวาตอกกรรมการนะฮะตอกกลวย อยู่ด้านซ้ายนะฮะอ่าล่างสุดนะครับรันหมายเลขอูหมายเลขสองหลักด้วยหมายเลข สี่ สี่เจ็ดนะครับหมายเลขโค้ดสี่เจ็ดนะครับเหรียญนี้โอ้โหสวยงามมากชุบทองรายการที่ เก้าจุดหนึ่ง นะครับนะ เดี๋ยวเราไปรับชมรายการที่ เก้าจุดสอง กันครับ เก้าจุดสอง ครับผม ไปกันครับ มากันครับ มาเข้าให้โอ้โห โอ้ยสวยสวย โอ้โหสวยจริงครับสวยจริงดูดิ อือหือนี่ฮะ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ลมซาตินนะฮะลงยาแดง หน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรนะครับโอ้โหนี่ หน้ากากเงินนี่แพงมากนะ นี่มาดูด้านหลังนะฮะโอ้โหหมายเลขโค้ดหนึ่งห้าหนึ่งตอกรวยตอกกรรมการนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ โอ้โหนะฮะ ตามรอยตำนานนะครับ หลวงปู่ทิมเลยนะครับนะ นี่ฮะรายการที่ เก้าจุดสอง นะครับนะ โอ้โหสวยงามมากหน้ากากเงินนะฮะอ่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรายการที่ เก้าจุดสาม กันครับ เก้าจุดสาม ครับ เก้าจุดสาม ครับ โอ้โห ทำไมเขาคว่ำหน้าลงอะ ทำไมเขาคว่ำหน้าลงอะอือหือดูดิฮะแบ็คโลเดียมครับผมโอ้โหนะ แบ็คโลเดียมครับนิยมมากนะครับสำหรับรายการแบ็คโลเดียมนะครับนะ นี่ด้านหลังตอกกรรมการนะครับตอกรวยรันหมายเลขโค้ดหนึ่งเจ็ดห้านะครับ โอ้โหนะ แบ็คโลเดียมอย่างสวยเลยนะครับ โอ้สวยจริงฮะสวยจริง อ่านี่นะครับผม ทั้งสี่เหรียญนะ รายการที่สิบสอง หนึ่งเหรียญชุดกรรมการสามเหรียญนะส่วนรายการที่ เก้าจุดสี่ เนี่ยผมขอไม่แก่ก็แล้วกันนะครับนะเพราะว่าเป็นเนื้อนวะเผื่อว่ามีใครอยากจะปิดด่วนหรือว่า เดี๋ยวเอาไว้รอดูนะฮะ นะฮะอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับรายการเหรียญนั่งพาน ของวันนี้นะครับนะ เดี๋ยวคืนนี้นะฮะประมาณ ห้าโมงนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับนะ สำหรับนั่งพานนะครับแปดสิบแปดปีหลวงพ่อรวยนะครับนะ ก็ทั้งหมดนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปแบ่งปันพระแท้กันแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับ